ขุนหลวงพระพยาทั้งหลายอยู่แถวนี้หมดนะครับบ้านถัดไปก็เป็นนักบินคนแรกที่มีตึกขาวๆนี่ก็ญาติกันพลโทพยาพิฆาตเป็นนักบินตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6เลยไปตรงหัวมุมก็มีคณะราษฎรนามสกุลอมรมนตรีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับราชบุตรครับ แล้วเรือนข้างหลังนี้ปัจจุบัน ไอ้ที่เป็นคอนโดนี่ขายไปแล้วแต่เรือนนี้ก็เป็นเรือนโกดังผมเคยเปิดเพจโกดังสามเสน ขายของนู่นนี่นู่นนี่ขายไม่ได้หรอก ลูกศิษย์ลูกหาทั้งนั้นแจกหมด ก็เป็นคลังเก็บเครื่องดนตรีเก็บอุปกรณ์นี่คือเทปซีดี
ใจ
อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดมหาศาลซึ่งมันไม่ใช่แค่เฉพาะที่เราปฏิบัติต่อแต่ตอนนี้ เพื่อนคนนี้เลิกเก็บอันนี้ยกมา ครูคนนี้ตายลูกไม่เอาไว้ที่นี่เก็บไว้ดีกว่าส่งมาให้ผมก็จะต้องมีหน้าที่ในการทำต่างๆเหล่านี้อยู่ตลอดเวลานะครับนี่ของอาจารย์ดร.อุทิศนาคสวัสดิ์ซีดีเป็นพันๆม้วนเดี๋ยวหยิบไปเลยนะครับว่าจะเอาอะไรที่จริงอยู่นี่ง่ายนะ Lazada ฮะ Lazada Shopee หลักร้อยแค่นั้นเองผมคิดว่าลงทุนกับมันเถอะเพราะว่าสิ่งที่จะได้กลับมามัน เยอะแยะมหาศาล แล้วจริงๆแล้วการเก็บอะไรเป็น hard copy ไว้สำคัญรูปที่เราถ่ายปัจจุบันนี้ เราแทบไม่ได้ดู แล้วมันจะหายเราไปพึ่ง Facebook พึ่งอะไรที่เป็นการทิ้งไว้ การที่เราไลฟ์ใน Facebook เนี่ยตอนนี้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็ไล่ลบแล้วนะ อะไรที่เราไลฟ์อยู่ 4-5 ปีเพราะนั้นต้องดูดไฟล์นั้นออกมา แล้วก็ copy เพราะนั้นส่งต่อไปถึงเรื่องที่ถ้าเราจะทำงานวิชาการ หรืองานที่เป็นการอธิบายเรายังมีเอกสารมีสื่ออะไรเยอะมากในการที่จะทำมีเอกสารสำคัญมากมายที่เป็นต้นฉบับไม่ว่าจะเป็น สูติบัตรการประชันปี่พาทย์100 กว่าปี สูติบัตรการบรรเลงดนตรีที่วังไกลกังวล ภาพถ่ายสำคัญสำคัญอะไรพวกนี้ที่ยังไม่ได้จัดเก็บ ไม่ใช่แค่เฉพาะดนตรีไทย การโปรโมทวงดนตรีสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นแกรมมี่นิธิทัศน์อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
ก็มีเก็บอยู่ในนี้เยอะแยะมากมายเอกสารของกรมมหรสพ เอกสารการแสดงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอีกแบบหนึ่ง นะฮะ
อืม
ต้นฉบับ ครูบุญยงเกตคงที่เราฟังอยู่ ต่อยรูปม้าย่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเป็นรุ่นหลังๆเพราะรุ่นโตๆนี่ต้องพวกนี้แผ่นเสียงครั่ง
ว้าว ครับ
นะครับ อายุประมาณ100 กว่าปีนะครับ แล้วก็
ตรงนั้นพื้นร้าวค่ะ
ขึ้นแล้วเข้าไปได้
ใช้คำว่านับไม่ถ้วนดีกว่า
นะ เดี๋ยว เรามาเนื้อดู
เห็นหลังลุงอะ
ถ้าดูเรือนข้างหลังชะโงกหน้าจะเห็นลังแบบนี้เป็นสิบสิบลัง กองอยู่
ลุงหันหลังให้อะหนูเห็นแต่หลังลุง
อันนี้คือกลุ่มที่เรายังจัดไม่เสร็จ คือยังไม่ได้จัดเลย ไม่ได้จัดเลย
ทุกคน
ทีนี้
ให้น้องเดินด้วย
อีกอย่างหนึ่งที่ขอความถ้าเผื่อว่าขอความอนุเคราะห์คือขอความร่วมมืออย่างเช่นถ้าเผื่อว่าเราจัดกิจกรรมอะไรที่มันมี สิ่งพิมพ์เกิดขึ้นก็ส่งมาที่นี่ด้วย เราก็จะได้เข้าไฟล์นี่ของครุศาสตร์เห็นไหม ครูจำเนียนศรีไพรพันธ์ ไปเปิดตรงโน้น
ระวังชนน้อง
ระวังนะ
ได้หรือถ้า
โอ๊ยหนูถอดรองเท้า
เมื่อกี้คุณเอเล่าเรื่องเรือนให้ฟังไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้จริงๆก็คือใช้เป็นเรือนที่ทำกิจกรรม
นี่ก็เป็นเครื่องดนตรี
ด้านบนก็เนี่ยค่ะเสาร์อาทิตย์เราก็จะมีการ
อันนี้ก็จะเป็นผืนระนาด
เป็น ใน
เข้าอีกห้องหนึ่ง
ส่วน แล้วก็จะมีเก็บหนังสือบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็นเครื่องดนตรีเก่านะคะ
ชื่ออะไรคะ
ลูกไม้
ชื่อลูกไม้
เดี๋ยวเอาไป
มีประวัติของมันอยู่ว่ามันใช้ในวาระอะไรบ้างนะครับมีราว แล้วก็เป็นเครื่องเก่าถ้าคนศึกษาพวกเครื่อง ก็พอจะรู้ว่าเป็นมือของที่ไหนบ้าง วัดยางสมชัยชัมพาลีวัดพระกิเลนช่างนู้นช่างนี้อะไรเงี้ย ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจขลุ่ยงาที่เอาไปน่าสนใจมากคือเมื่อเรามาเช็คกันล่าสุดนี้ในการทำวิจัยมันคือตรงกับคีซีเป๊ะ เรามีขลุ่ยคีซีตั้งแต่ 2451 และหลวงประดิษฐ์ไพเราะอ่านเกมว่าจะต้องไปต่างประเทศจะเอาเครื่องดนตรีอะไรไปไม่ได้เอาระนาดอะไรไปเอาขลุ่ยไปแล้วขลุ่ยก็ไปเล่นกับนู้นแล้วก็ไปเจอพวกวงดนตรีที่เป็นกามิลันเครื่องตีทองเหลืองแล้วก็ไปเจอพวกเครื่องเขย่าก็คืออังกะลุง ได้รับการถวายมาชุดหนึ่งสมเด็จวังเรพาซื้อมาชุดหนึ่งแล้วก็มามอบให้หลวงประดิษฐ์ไพเราะหลวงประดิษฐ์ไพเราะก็เอามาดัดแปลงในการบรรเลงที่ใช้แบบลักษณะเพลงไทยสร้างเพลงใหม่ขึ้นมาเพลงแรกคือเพลงปฐมดุสิต ผลรวมปฐมดุสิต นอกจากนั้นก็เป็นชุดเพลงยาวาบูเซนซอกกระดัดลายากระดีรีสมารังบุกันตูโมะก็สร้างชุดไปจริงๆแล้ว การเสด็จครั้งนั้นมีทั้งสมเด็จวังบูรพาและทูลกระหม่อมบริพัตร วังวันขุนพรหมด้วยแต่ว่าเรื่องของอังกะลุงไม่ได้ไปถูกขยายต่อในทางของวังวันขุนพรหมมาขยายต่อในทางนี้นะครับซึ่งตอนนั้นถือว่า ฮิตมาก แถวเมืองนนท์ปลูกทุเรียนอยู่ครูผลกิจขัน โค่นทุเรียนหมดปลูกไม้ไผ่ลาย เพื่อที่จะทำอังกะลุงมันนิยมมาก แล้วคนอังกะลุงเล่นชุดแรกก็คือ วิธีคิดที่มันจะต้องมีหม่งสามใบมีกองแขกมีอะไรพวกนี้ก็คือนักปี่พาทย์มอญนั่นแหละ มันเป็น option ไปทำปี่พาทย์มอญงานศพแล้วแถมอังกะลุง ก็คือนักดนตรีนั่นแหละ เล่นกันเองอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่มีว่ามันตกน้ำมัน
ถ่ายเฉยๆอยู่แค่อยู่เฉย
ขึ้นไปบนฟ้ามี อะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่บางอย่างเราก็
ๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมองมองอยู่เฉย
ได้ ตรงนี้ก็จะมีเก็บพวกลูกฆ้องเก่า
ๆอ่ะเดินตามไป
มาก ก็เมื่อก่อนคือตู้ภาพเนี่ยเสียงมันจะดัง บนถนนเลยก็มีสะท้อน แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วมาบนถนนเนี่ยก็ได้ยินเสียงแต่ไม่มีใครว่าอะไรเราเลย เพราะเราอยู่มาก่อน เป็นเจ้าถิ่นนะ
เราเป็นเจ้าถิ่น
เราเป็นเจ้าถิ่นเราเป็นเจ้าถิ่น
จริงๆคนอื่นไม่ได้ยิน เอาพี่มันปิดได้แล้ว
ก็จะเป็นเครื่องดนตรี แล้วก็ข้าวของที่เป็นของโบราณของคุณครูหลวงไพเราะ ลูกแล้วก็ลูกศิษย์แต่ละคนนะครับเอาอย่างมุมนี้เอาง่ายสุดเลยคือ ทางมุมตู้นั้นก็จะเป็นตู้ที่ประกอบไปด้วยภาพถ่ายของเจ้านายสำคัญนะครับ มีที่ไปที่อินโดนีเซียด้วยภาพโน้นนะครับ ภาพล่างนี่มีถ่ายกับสมเด็จวังบูรพาไม่ใช่ถ่ายกับสมเด็จวังบูรพาแต่เป็นรูปสมเด็จวังบูรพาแล้วก็มี ขาคล้อง ซึ่งขาคล้องหมงเนี่ยไปปรากฏอยู่ในภาพยนตร์โหมโรงด้วย ถ้าเราเอาแค่ภาพยนตร์โหมโรงมาดูเนี่ยเราสามารถเล่าได้ทุกฉากเลยว่ามันซ่อนนัยยะอะไรไว้บ้าง มันซ่อนเครื่องดนตรีจริงในประวัติศาสตร์อะไรไว้ในนั้นบ้างนะครับ กลุ่มตรงนี้ของเครื่องเป่านะครับ เครื่องเป่าชั้นบนสุดจะมี ปี่ชวาของครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะครับมีปีใน มุแล้วก็มี ขลุ่ยงาซึ่งเป็นขลุ่ยที่ท่านเอาไปชวา
PC
นะครับพิณน้ำเต้าเดิมโบราณ นี่คือเป็นรูปที่เราเห็นบ่อยๆถ่ายที่งานไหว้ครูปี 2494 สิ่งของที่อยู่ในนี้ ไม่ว่าจะเป็นตลับเจิมไม่ว่าจะเป็นขันน้ำมนต์ อยู่ในตู้นั้น คาถาไหว้ครูของจริงก็อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นในห้องนี้จะมีอะไรที่หลายๆอย่างจากคาถาไหว้ครูนั้น แตกไปเป็นครูมนตรีครูสมภพครูประสิทธิ์ครูอะไรอีกมากมายกลุ่มที่เป็นสีดำนี่ไม้อะไร ไม้มะริดนะครับ สองรางนี้อยู่ในภาพยนตร์โหมโรง
อ๋อ
ภาพนี้เป็นภาพที่มีหนังสือเล่มเล็กๆนะตรงนั้นสีส้ม
มีครับมีครับ
หนังสือเล่มนี้ผมทำเขียนเองด้วยแล้วก็ภาพเครื่องดนตรีทั้งหลายไปปรากฏอยู่ในนี้และรางนี้ก็ปรากฏอยู่ในนั้นและก็เป็นรางระนาดที่ถูกคนเอานำไปใช้ในสื่อประชาสัมพันธ์มากที่สุด โดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะครับโฆษณานู่นนี่นู่นนี่ระนาดรางนี้นะครับนี้อยู่ในฉากประชันในโหมโรง นี้อยู่ในฉากที่เปิดบ้านท่านครูที่ พี่เจี๊ยบสุรพงษ์ ยกระนาดลงจากรถ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ซ่อม ความพิเศษของนี้ก็คือว่ามันเป็นรางระนาดที่ข้างในเนี่ยแปะทองร้อยไว้ด้วย ซึ่งเรามาซ่อมใหม่ก็ รักษาแบบเดิมไว้ ทองร้อยนี่ใช้เป็นพันแผ่น ระนาดก็มีการพัฒนาอย่างเช่นเรื่องของโขน โขนจะไม่เหมือนกันรางนี้น่าจะผู้ทำเนี่ย ผู้ที่กำกับดูแลคือพญาวิสุกรรมศิลปประสิทธิ์ น้อยศิลปีคนที่ออกแบบวังพระราชวังสนามจันทร์ ผืนบนนี้คือผืนที่เรียกว่าจำปา นะครับคือผืนของครูหลวงดิไพเราะจะมีสลักไว้ตรงนั้นเหลาโดยวิทยาพลอยรศ125มั้งโดยประมาณซึ่งน่าสนใจมากคือเป็นปีเดียวกันกับที่หลวงดิไพเราะบันทึกเสียงเพลงชุดตัดนางลอย ในเป็นภาพในแปลกในสอนซึ่งเราไม่รู้ว่าคือผืนนี้หรือเปล่านะครับ ที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยการประชัน หน้าพระที่นั่งก็มีความสำคัญ นี่จังวังสอนตีให้กับวง พระนครทุวงศ์วรเดชในม้วนในพ่วงในกล่องในเนตร ซึ่งต่างๆเหล่านี้ มีครูจังวังทั่วทีละหน้าด้วย นี่วันที่12มกราคมเนี่ยเจอกัน เป็นภาษาฝรั่งเศส เพราะตอนนั้นอินโดจีนอยู่ในความครอบคลุมของ ฝรั่งเศส ภาษาราชการภาษาหลัก
ครูครับมีอะไรที่เกี่ยวกับท่านครูไปสอนที่ กัมพูชาไหมครับ
นี่ตัวนี้เลยตัวแรก
อ่า
เดี๋ยวมีรายชื่อเพลงด้วยที่นำมาแล้วก็มีบันทึกด้วยว่าไปทำอะไรบ้าง เราจะเห็นว่า
นี่ไงไทย155
ซึ่งจริงๆต้องถามว่าตม.เขมรทำผิดหรือเปล่าด้วยนะ
อืม
บางทีเราก็หลักฐานบางอย่างมันก็ต้องอะไรอะ เช็คกันนะครับมันมีบันทึกที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสในการที่หลวงประดิษฐ์ไพเราะไปกัมพูชาในตอนนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็แปลแล้ว แล้วก็ไปเช็คกับเรื่องของจดหมายเหตุการเสด็จพระราชดำเนินของรัชกาลที่ 7เราจะนอกจากเห็นว่าหลวงประดิษฐ์ไพเราะไปทำอะไรบ้าง ตีระนาดที่ไหนบ้าง เดี่ยวซอที่ไหนบ้าง มีเดี่ยวซอด้วยและได้เครื่องดนตรีที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์น่ะได้มาวันไหน มันมีเครื่องดนตรีของกัมพูชาอยู่นะ
อืม ใช่ใช่ครับ
วันไหนนะครับ อันนี้คือ ถ่ายกับ พิมพ์เครื่องสายมีการ ไหว้ครูเครื่องสาย
จับไว้เฉยๆ
แล้วเมื่อก่อนเราไม่ใช้เรือใบ
พินครับ
ชื่อนี้
ไม่หนัก
เขาไม่โทรมาครับ